สวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ทุกคนเนาะ ไม่ได้ เข้ามา YouTube นานแล้ว เพราะว่า ยุ่งเนาะสวัสดีปีใหม่เนาะสวัสดีปีใหม่ปีอะไร สองพันยี่สิบหก เนาะโอเค ไม่มีมีอะไร จะเปิดของขวัญไปซื้อของมา เออแฟนซื้อให้แหละ นี่ไง ไปซื้อของมาเห็นปะจะโชว์ของขวัญคริสต์มาส ยี่ห้อนี้ใช้ดีนะ เอทเน่เนาะไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่าคนอาจจะรู้จัก มันมีครบเซตเลยถูกด้วยนะ ซื้อเท่าไหร่ห้าสิบเองห้าสิบปอนด์ ได้ทั้งหมดเลยห้าสิบหรือหกสิบไม่แหละประมาณนี้แหละลืมแล้วซื้อตอนปีใหม่เนาะไปกับแฟน นี่แหละมามาโชว์ ซื้อไปซื้อนะที่อ่าจอหลุยถูกมาบอกว่ามันถูกไง แล้วก็มามีตัวนี้ด้วยตัวอะไรนะ ของอะไร number seven อันนี้ก็ถูกด้วย อันนี้ แปดสิบ ห้าแต่จะเปิดให้ทุกเปิด ยืนต้องเห็นสิ มันไม่เห็น มันไม่เห็นอารมณ์ข้างล่าง จะได้เห็นเนาะอืม จะเห็น โอ้โทษที โทษที โทษที เออ นี่แหละมันจะได้เห็น มันไม่เห็นไงตรงนั้นมันสูงไป ถ้าใส่ขากล้องก็จะสูงไป นี่ จะเปิดให้ดู สวัสดีปีใหม่เนาะอุ้ย เห็นไหมเปิดออกมาก็สวยเลยเห็นปะ number seven นะ เปิดเร็วๆ ใจร้อน อือหือสวยนะเนี่ย เนี่ยมันก็มีครีมที่เอ่อทำความสะอาดหน้า makeup เนาะเชฟ นี่ไงตัวครีม โอ้ทุกคนใครใช้ยี่ห้อนี้ใครจะคงจะรู้อะเนาะแต่เราไม่ได้ค่อยใช้แต่ มีคนซื้อให้ไง นี่ก็อะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้จะเปิดพร้อมกันนี่แหละยังไม่ได้เปิด นี่อะไรก็ไม่รู้ ดีนะ เดี๋ยวเปิดก่อน ใจร้อนเปิดอะไรอย่างนี้เลย รอไม่ไหว อ๋อ มันเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ครบเซตเลยเห็นไหมสวยนะพี่น้อง สวยนะเพื่อน ทุกคนสวยนะ สวยนะ มีทุกอย่างเลย number seven ทุกคนรู้เนาะ โอ้ยเยอะแยะ เออ ใจเราร้อน เราต้องเอาไว้อย่างนี้แหละ อันนี้เราจะดู อันนี้ก็เป็นครีมนะ เพื่อนๆ เนี่ย จะให้เปิดไหม มันไม่ได้ใช้ตอนนี้ให้เปิดไหมจะเปิด เปิดให้ดู ใจร้อนมันแกะ แกะก่อนนะห่อมาอย่างดีเลย เหมาะกับเป็นของขวัญให้ ญาติพี่น้องนะ number seven เราไม่ได้ใช้ไง ก็จะมาเปิดให้ดู แต่มีคนซื้อให้ก็เลยจะเปิดให้ พี่น้องดู โอ้มันก็หอมเหมือนกันนะ ดมดิ เออที่ไงครีมหอมนะ number seven มันมีทั้งกลางวันกลางคืน กลางวันกลางคืนนะยี่ห้อนี้หอมเหมือนกันมีทุกอย่างเลย นี่อีกตัวหนึ่งอันนี้กลางคืน โอเค เราไม่ได้ใช้นะยี่ห้อนี้มันมาใหม่มันแกะหอมสวยดี ไม่ค่อยได้ใช้ ก็จะเอาเก็บไว้อย่างนี้แหละ เยอะนะ ห่อมามันของดีด้วยเห็นปะ โอ้ เราไม่ใช้เราก็เลยไม่รู้จะไปให้ใครเนี่ยมันมันมาแพ็กเกจดีมากเลย เราไม่ใช้ยี่ห้อนี้ number seven อย่างเงี้ย เราไม่ค่อยใช้ ห่อเก็บไว้ ไม่รู้จะไปฝากใครเนี่ย เราไม่อยากใช้เราไม่ชอบยี่ห้อนี้เราชอบเอสเน่ มีคนซื้อให้ไงนี่ไง ไม่อยากใช้ไม่ชอบ ชอบยี่ห้อนี้ที่ไปซื้อกับแฟน แต่มันเล็กกล่องเล็กแต่มันมัน มันในนั่นไง มันแพงของมันแพงแต่มันซื้อแพ็กเกจถูก เราชอบยี่ห้อนี้มากกว่ากลางวันกลางคืน ยี่ห้อ number seven นี้ ค่อยบ่มากอะนะค่อยจะไปให้ผู้ใดวะ ผู้ใดอยากได้เนาะ ค่อยก็มีแต่ค่อยคนเดียวใช้ลูกค่อยก็ไม่ใช้เพราะลูกค่อยเป็นเป็นสาวไงค่อยอายุมากแล้วไงก็ก็เลย โอ้ค่อยไม่ชอบยี่ห้อนี้ว่ะ โอเคเอาไว้นี่แหละเขาไม่ชอบเผื่อคนเพื่อนมากินข้าวจะให้เพื่อน คนไหนที่มากินข้าว บ้านเราเราจะให้เพื่อนไปเราคงไม่ใช่หรอกยี่ห้อนี้ เราไม่ค่อยชอบเราชอบเอสเน่ เออจะมา จะมาแกะของขวัญนี่คือแฟนสั่งชุดมาให้เนาะจะดูนะ จะให้ดูนะสวยไหมเปิดด้วยกันนี่แหละเออจะได้แด้ เราจะให้เปิดให้ดู สวยนะชุดนี้เราจะเปิดให้ดูเนาะ อันนี้คือเอามาโชว์ มาโชว์ว่าชุดนี้เราเห็นเดินช้อปปิ้งกับ คุณสามีแล้วไปเห็นแล้วก็สั่งออนไลน์ให้สวยนะ ชุดนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะ จะออกใส่ ถ้าไปงานมีงานเราจะออกใส่ให้ดู สวยนะชุดนี้ดูสิ เห็นปะ สวยนะ ไม่ได้มาขายชุดแต่มาโชว์ว่าชุดนี้มันสวยมาก ตอนไปช้อปปิ้งกับแฟนที่ ที่ไอ้นั่นนะ จอห์นหลุยนะเราไปเห็นหุ่นมันใส่สวยแล้วก็บอกว่าโอ้อยากได้จังเลย แฟนก็ซื้อออนไลน์ให้โอ้ชอบไซส์แปดนะเราใส่สวยมากเลยผ้ามันดีดี หอมของใหม่มันหอมไง เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเวลามีงานมีการ โอเค สวัสดีปีใหม่ เชียร์สวัสดีปีใหม่ อืม ห่างหายจากการ จะกินนะนี่ จะกินนี่กับแกล้ม เพราะว่ามันเป็นแฮมมันกินดิบได้นะ ชอบนะ เนี่ย มีหลายอันเลย ซื้อมาไว้จะกินกับกับแกล้มเลย แฮมเนี้ย เห็นไหมคนเอาไปกินกับส้มตำนะกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะแฮมตัวเนี้ย หรือว่าจะกินกับเป็นกับแกล้มกับชีสกับอะไรก็ได้นะเห็นไหม เราชอบไงชอบกินแบบเวลาดื่มแล้วชอบจะได้กิน โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรมาทักทายสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ของที่อังกฤษชุดก็สวยชอบมากเลย ปีนี้ก็ได้ของเยอะนะ ได้หลายอย่างอยู่โอ้ยดูหน้าสิหน้าคนห้าสิบเลย หน้าคนห้าสิบ ดูใกล้ๆสิชัดๆหน้าเป็นกะ แต่ก็ช่างเถอะ อายุเรามาก อายุเรามากมันก็ต้องไปตามเกณฑ์กาลเวลา เราไม่เคย ไปศัลยกรรมหน้านะ ของ สดๆเลยนะ กลับบ้านว่าจะไป ตัดหนังตาไปไหมเนี่ย ไม่รู้ คิดก่อน ใครรู้จักหมอที่ไหนยี่ห้อดีที่ไทยแลนด์แนะนำด้วยนะ จะไปตัดหนังตาหนังตาตกแล้วอายุห้าสิบแล้ว หนังตามันตก คนแก่แล้วไง ยังไม่ได้ทำอะไรกับใบหน้านะ จะไปทำ คิดว่าจะไปทำกับไทยนี่แหละ กลับไทยไปแล้วรอบนึง รอบนี้จะกลับอีกตอนไหนไม่รู้นะ สวยๆเหมือนเดิม ดื่มเหมือนเดิม สวยดอกไม้เหมือนเดิม สวยกับดอกไม้ เหมือนเดิม ชอบนะ ดอกอันนี้สวยนะ ตั้งแต่ปีใหม่แล้วยังไม่ ร่วงโรยแล้วมันอยู่ได้นานนะ เป็นสองอาทิตย์นนดอกอันนี้ ชอบ ดูดอกอะไรจำไม่ได้ ชื่อมันลืมแล้วของอังกฤษ โอเคหวัดดีปีใหม่เชียบ แค่นี้แหละมาทักทายจะไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อย เจอกันหน้าร้อนที่บ้านพักตากอากาศเนาะทุกคนเนาะทุกคน บ๊ายบาย แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกแค่นี้แหละมาทักทาย บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีปีใหม่ บาย เชียร์